สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บหน่อไม้กันนะคะ อันนี้เป็น ต้นหน่อไม้ เรายังอยู่ที่สวนลำไยนะคะ ก็คือว่าการปลูกต้นหน่อไม้เนี่ย ก็คือตุ๊กจะปลูกไว้ริมแดนริมคลอง ก็คือโชคดีที่สวนเราอ่ะเป็นมีคลองรอบสวนเลย เราก็เลยต้องปลูก หน่อไม้ไว้นะคะ ซึ่งประโยชน์ของหน่อไม้นี่มีหลายอย่าง อย่างแรกก็คือว่าให้ผลผลิตที่บริโภคได้ 2 ช่วยเป็นแนวบังลมให้สำหรับสวนลำไยของเรานะคะ ต้นลำไยเราอ่ะจะเป็นทรงพุ่มเหมือนต้นดอกไม้เนาะ แต่เวลาลมมาก็คือว่ามันจะโยกแล้วก็โค่นลงไปทั้งต้นได้เลย เราก็เลยต้องมีพืชสำหรับบังลม ซึ่งทรงพุ่มของ หน่อไม้ต้นไม้อ่ะเขาก็จะเป็นทรงพุ่มกว้างๆเลย แล้วก็จะยึด แนวดินให้เราด้วยตรงริมคลองนะคะ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหน่อไม้เนี่ย พอเป็นลำต้นอ่ะต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ไผ่เรียกอย่างเนาะพอเป็นต้นเป็นลำก็จะเป็นต้นไม้ไผ่อ่ะเราก็จะนำไปค้ำยันต้นลำไยของเราอีกทีนึงซึ่งก็มีประโยชน์มากเพราะอย่างที่พูดตอนแรกว่ามันโค่นล้มง่ายตามแรงลมเราต้องมีไม้ค้ำยันต้นไว้เพื่อที่จะไม่ให้โยกไปมาเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเก็บกันให้ดูสวนก่อนนี่น้ำเยอะแยะเลยค่ะติดคลองปลูกชิดอย่างนี้เลยค่ะ ริมตลิ่งเลยค่ะริมตลิ่งคลองเลย เห็นไหมคะ บ้านเห็นไหมคะนี่ก็จะเป็นหน่อเล็กๆอันหนึ่งซึ่งเราจะไว้ก่อนเพราะว่า น่าจะโดนว่าหักมาทำไมนี่เรามีขนาดที่กำลังเหมาะมือ วิธีการเก็บง่ายๆคุณคะโยกมากหน้าปั๊บ หักแล้วค่ะ เป็นไงคะเก็บง่ายไหมคะ อันนี้ก็มีอีกลำหนึ่งอันก็อันใหญ่เหมือนกันเอาไปเผื่อดีกว่า ถ้าเราไม่เก็บนะคะเราปล่อยเขาไปอ่ะเขาก็จะกลายเป็น ลำต้นไม้ไผ่ให้เราเอาไปใช้ ค้ำ <laughs> รู้สึกว่าตุ๊กจะหักสูงไป <laughs> อันนี้โดนด่าแน่ๆ <laughs> โอเค ได้หน่อไม้แล้วก็หักไปครึ่งหนึ่งเลย ได้มา2 ลำ